สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีที่ 5:30เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตสถานะคลื่นว่าเมื่อวานทำยังไงเป็นอะไรไปบ้าง วันนี้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบ้างดีกรีไหนเปลี่ยนไปบ้างนะครับ มาดูกัน ถ้าผมมองมองจะทุย ถ้าผมมองว่า ดีกรีที่ 5 ยังไม่เปลี่ยน ดีกรีที่ 5 ก็คือการเป็น M3 up ในภาพ day 100% นี่นะครับ ภาพนี้ครับ ชึบชึบชึบนะ มันคือ M3 up 100%แล้วในโครงสร้างย่อยคือเอาภาพนี้ก่อน ภาพ day มีโอกาสที่จะพักตัวเป็น triangle นะครับ ก็คือตึกตึกตึก แล้วถ้ามาชนนี้แล้วมี rejection ทิ้งลงมานี่ก็นั่นแหละครับ เต็มตัวเลย แล้วก็เอาภาพปัจจุบันกันก่อน ภาพปัจจุบันคือเดี๋ยวตามไปดูในดีกรีที่ 6 กัน ว่า มีอะไรขึ้นบ้างนะครับ เมื่อวานมองเป็น M4 วันนี้ผมมองลุ้นขึ้น M5 เพราะว่ามองว่าพักน่าจะ strong B น่าจะเป็นแบบนี้ครับ A B C ได้จบ M4 ที่ตรงนี้ ในนี้ก็น่าจะทำฟอร์มขึ้น M5 ได้ น่าจะนะครับ ทีนี้ก็ในผมมองว่าเนี่ย M5 ลุ้นให้ break trend line ต้อง break trend line นี้ขึ้นไปถึงจะสวย แต่ถ้าขึ้นไปชนนี้เนี่ย ดันขึ้นไม่ไหว สุดท้ายทิ้งลงมาก็อาจจะ จบไปได้เลย ในภาพ day อาจจะแยกเข้าสู่ M4 หรือว่าเราไปใส่ โจทย์ใหม่ว่าทุกอย่างเนี่ย ภาพใหญ่นี่เลยนะ ภาพใหญ่นี่เลย เป็น triangle ในการพัก 5 segment แบบนี้ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันก่อน ในภาพ 1 ชั่วโมงตอนนี้ ผมเขียนได้ว่าเป็น M2 downside เนาะ downside downside 38.2 rejection นี่แบบนี้นะครับ ตอนนี้เขียนว่าแบบนี้ 38.2 โจทย์กับผมก็คือ วันนี้ตามดูว่าจะขึ้น M5 ได้ไหมในดีกรีที่ 6 M2 เนี่ยอาจจะสับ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 อยู่ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะจบเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ที่ ขึ้นเนี่ย เล่นโดยการใช้โจทย์ M5 ถ้าใน M5 ขึ้นได้จริงใน 1 ชั่วโมงก็เราจะเจอ M3 ขึ้นมา มันจะเล่น direction M3 นี้ขึ้นมาได้ ก็ระยะเวลาระยะทางก็โอเค 3,000 4,000 pip ถ้าขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้แล้วเกิดการทำลายโครงสร้าง ขาขึ้นขึ้นมา ก็สุดท้ายผมก็จะหาจังหวะ sell ลงมาต่อ ผมมองว่า เอางี้ดีกว่าก็จดวางไว้แบบนี้เลย นี่คือ deadline ฮะ หลุดตรงนี้นี่คือไม่สวยแล้ว เขียนตรงนี้ว่า high low แล้วกัน High low ถ้าหลุดตรงนี้นี่ไม่สวยแล้วครับ แต่ถ้าลงมาสับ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 แล้วยิงขึ้นได้ก็ โจทย์ของเราวันนี้คือต้อง break trend line นะ ถ้า break trend line นี่จะเป็นอะไรที่สวยงามมาก จะทำให้ M3 นี่ขึ้นไปถึง 138.2 เลยก็ได้ ไอ C ที่บอกว่า 61.8 นี่ อาจจะไปถึง 81% หรือหนักกว่านั้นก็คืออาจจะทำ upside ขึ้นไปได้เลย มา จบตัวนี้นะครับ ก็รอลุ้นให้มันเกิดอย่างนี้ ไหนก็ได้อยาก แต่ถ้าขึ้นไปชน trend line นี้แล้ว ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ สุดท้ายฟอร์มตัวลงมาก็จะหาจังหวะ sell ลงมา นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย